やるじゃねえか。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Destiny Child นะครับ ก็มี promo code มาแจกอีกแล้วนะครับ เข้าใจว่าเป็นของขวัญวันฮาโลวีนนะ เพราะว่ามาแจกใน week สุดท้ายของเดือนเลยนะครับนะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับ แบบว่ายังไม่รู้ว่าเอ๊ะ promo code คืออะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือ promo code เนี่ยก็จะเป็นโค้ดที่ไว้แจกของในเกมนั่นเองนะที่ทางทีมงานจัดไว้ให้เราแล้วก็ วิธีการใส่นะครับก็คือมาที่ฟันเฟืองนะครับ ตรงมุมด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็มาที่สนับสนุนตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดไปที่กรอกรหัสโปรโมชั่นเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับสำหรับในรอบนี้ promo code ที่แจกนะก็คือคำว่า Secret Halloween นะครับนั่นก็คือพิมพ์ไปเลยนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กได้หมดนะฮะอย่างนี้นะฮะ Secret นะครับ แล้วก็ Halloween นะครับ โดยที่ติดกันไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็กด confirm ครับ จะขึ้นประโยคนี้นะ The coupon reward has been sent นะครับ คือถ้าเกิดไม่ขึ้นประโยคนี้แสดงว่าพิมพ์ผิดละนะครับ ให้พิมพ์ใหม่นะ เสร็จแล้วพอขึ้นประโยคนี้นะครับ เราก็กดออกนะ แล้วก็ มากดที่กล่องจดหมายครับ เราก็จะได้รับนี่นะฮะ นี่ สำหรับโค้ด promo code Secret Halloween นั่นก็คือเราจะได้ทองนะครับ ทั้งหมด หกแสนนะ อันนี้ก็ เรียกว่าเอาไป อัพตัวละครละกันนะครับ หกแสนนะก็ไม่น้อยนะ ไม่น้อยก็รับไปเลยครับ นะ อันนี้ก็เป็น promo code ของของขวัญในวันฮาโลวีนนะครับ ที่ทางทีมงานจัดมาให้นะ ก็ รีบๆกดกันนะครับ รีบๆกดกัน เพราะว่ามีเวลาจำกัดอยู่นะครับ จะอยู่ได้ถึง เนี่ยนะ วันที่ สักครู่นะฮะ ภายในสิ้นเดือนนี้เลยนะ ก็คือวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ก็คือว่าก่อน เจ็ดโมงเช้าของ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยนะ เพราะนั้นก็คืออย่ารอถึงฮาโลวีนเลยครับ ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็กดเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น promo code ที่เอามาฝากกันนะ อันนี้ก็สั้นๆนะครับผม iNot Game Guide ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดกันนะครับทุกคน
スハナと二人で平和に暮らしたかったが、
บ๊ายบายครับ
めんどくせえことばかり起こるな。